ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บทต่อต้านการทุจริตเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและวางแผนแนวทางการพัฒนาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพณห้องประชุมภักดีศรีสงครามศาลากลางจังหวัดระยองนายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดระยองครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดระยองเป็นเจ้าภาพซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อรายงานผลการดำเนินงานในด้านต่างๆซึ่งได้แก่ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความก้าวหน้าของแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดรวมถึงการพัฒนาบุคลากรผ่านแพลตฟอร์มการศึกษาด้านการป้องกันทุจริต และนอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้ร่วมกันพิจารณาการปรับปรุงคำสั่งคณะกรรมการผลักดันเพื่อให้การดำเนินงานตามแผนแม่บทยุทธศาสตร์แห่งชาติด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของจังหวัดระยองมีความต่อเนื่องและเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง